สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ไก่บ้านอุบลกันอีกครั้งนะครับนะครับ วันนี้เราจะพามาชมลูกไก่นะครับ เป็นลูกไก่รุ่นอายุ หนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ ถึงสองเดือนนะครับว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ไปชมกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นลูกไก่นี่ครับคอร่อนนะครับ สวยนะครับ มีทั้งลายมีทั้งขาวนะครับนะครับ ตัวลายเป็นบายพีมัดล็อกนะครับนี่ครับ บาพีมัดล็อก แล้วก็ตัวสีดำล้วนจะเป็น ลูกไก่ไข่ฮาโก้นะครับนี่ครับ เป็นทั้งไก่เนื้อไก่ไข่และไก่ เป็นทั้งไก่เนื้อและไก่ไข่นะครับ และไก่สวยงามนะครับบายพีมัดล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกไก่ไข่รสแดงนะครับโรสเอเลสอเมริกานะครับ ตัวสีแดงนะครับ เรามีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ ชุดนี้ชุดอายุเดือนกว่าๆครับอยู่ด้วยกันนะครับ ถึงสองเดือนนะครับ มีเยอะนะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ ถ้าใครสนใจทัก มาสอบถามนะครับหรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า สี่ หรือว่า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับหรือว่าทักมาทางเพจของเรานะครับเพจไก่บ้านอุบลนะครับ แล้วก็ไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสองถึงสามสัปดาห์ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นมีมีบาพีมัดล็อกนะครับ นะครับตัวลายนะครับสวยครับ เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้สวยงามนะครับ ต่างประเทศครับเป็นสายเยอรมันครับ แล้วก็มีคอรอดด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็มีรถไอเลสครับชุดนี้เหลือสองตัวครับนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสัปดาห์นะครับ มีรถแดงนะครับแล้วก็มีบาพีมันล็อกนะครับ ตัวหัวจุดขาวครับแล้วก็ไก่ไข่คอรอดนะครับนะครับ รถไอเล็กก็มีนะครับ ตัวสีดำก็จะเป็นฮาโก้นะครับนะครับ เราพามาชมลูกไก่ไข่และลูกไก่ สวยงามนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้พามาชมลูกไก่เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ